สิบนิ้วของกระผมขอประนมก้มกราบสวัสดีครับตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สามสิบมกราคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยลาวพัฒนาทุกงวดนะครับผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สามสิบมกราคมครับเลขหกตัวออกเจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า เก้าเลขสามตัวบนออกศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้าเลขสองตัวล่างออกสอง ศูนย์ สอง ศูนย์ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สามสิบมกราคมครับเลขหกตัวออกเจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า เก้าเลขสามตัวบนออกศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้าเลขสองตัวล่างออกสอง ศูนย์ สอง ศูนย์ฟังอีกครั้งนะครับ